น้องเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่มีแผนจะเสริมความสวยให้กับใบหน้าของเรา ด้วยการจัดฟัน เสริมจมูก เสริมคาง ทำปากบาง ฉีดโบท็อกซ์แล้วก็ฟิลเลอร์ แต่ก็ยังสับสนกังวลใจค่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียงลำดับการรักษายังไง ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลังจากจัดฟันดี วันนี้ค่ะหมอนกมีคำตอบให้ค่ะ หลักๆแล้วนะคะ เวลาที่น้องๆจัดฟันนะคะ ใบหน้าของน้องๆค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่มากก็น้อยค่ะหมอนกไล่จากบนลงล่างเลยนะคะ โหนกแก้มของน้องๆค่ะ จะเด่นชัดขึ้นค่ะ สันจมูกจะชัดขึ้นนะคะ ริมฝีปากบนและล่างอะค่ะ จะเปลี่ยนตำแหน่งไปตามตำแหน่งของฟันที่ถูกขยับไป คางของน้องๆอะค่ะ จะเด่นขึ้นค่ะ หลายๆคนหน้ายาวขึ้นนะคะ คางยาวขึ้นนะคะ แก้มของเราอะค่ะ ความกว้างของใบหน้าเนี่ยค่ะ จะแคบลง แก้มบางคนจะเล็กลงนะคะ ขมับบางคนก็จะเล็กลงด้วย เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ว่าหน้าของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เรามาดูกันที่การเสริมจมูกและการเสริมคางนะคะหมอนกแนะนำให้น้องๆอะค่ะ เสริมจมูกและเสริมคางอะค่ะ หลังจากที่จัดฟันเสร็จแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่คุณหมอค่ะดีไซน์และออกแบบจมูกและคางให้น้องๆอะค่ะ คุณหมอจะออกแบบจมูกและคางโดยกำหนดนะคะ ตำแหน่งรูปร่างความยาวความสูงของจมูกอะค่ะ โดยอ้างอิงกับนะคะ โหนกแก้มค่ะ ริมฝีปากค่ะ ความยาวของใบหน้าและก็ความกว้างของใบหน้าค่ะ เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆเสริมจมูกและคาง หลังจากที่น้องๆจัดฟันเสร็จแล้ว คุณหมอก็จะสามารถดีไซน์จมูกและคางอะค่ะ ให้เข้ากับเบ้าหน้าใหม่ของเราได้เป๊ะ ได้สวยกว่า ก่อนที่เราจะจัดฟันเสร็จแล้วไงคะ ส่วนการทำปากบางนะคะ ปากกระจับนะคะ หมอนกแนะนำค่ะ ให้น้องๆทำหลังจากที่เราจัดฟันเสร็จแล้วเท่านั้นค่ะ มีเหตุผล2ข้อค่ะ ข้อแรกก็คือ เวลาที่น้องๆค่ะจัดฟันเสร็จแล้ว แล้วน้องๆไปทำปาก คุณหมอก็จะสามารถนะคะออกแบบรูปปากนะคะกำหนดความกว้างความหนาของปากอะค่ะ ให้เข้ากับเบ้าหน้าใหม่ของเราได้สวยเป๊ะกว่านะคะ เหตุผลข้อที่2ก็คือ ถ้าน้องๆอะค่ะไปทำปากมาก่อนที่น้องๆจะจัดฟันหรือทำระหว่างจัดฟันนะคะ ปากของน้องๆจะเล็กและแคบมากค่ะ ทำให้คุณหมอเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาเครื่องมือเข้าไปทำฟันให้กับน้องๆได้ หลายๆคนอาจจะต้องหยุดการรักษาหรือชะลอการรักษาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำปากนะคะหมอนกแนะนำให้ทำหลังจากที่เราจัดฟันเสร็จแล้วเท่านั้นค่ะนะคะ มาที่การฉีดฟิลเลอร์นะคะ น้องๆเนี่ยสามารถฉีดฟิลเลอร์ไปพร้อมๆกับการจัดฟันได้ค่ะ การฉีดฟิลเลอร์ไม่ใช่ข้อห้ามค่ะ น้องๆจะเติมนะคะ ร่องแก้มนะคะ ใต้ตานะคะ เติมได้เลยนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนรอได้นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนรอได้ เติมฟิลเลอร์หลังจากที่จัดฟันเสร็จแล้วนะคะ จะได้ผลดีกว่าค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราจัดฟันจนหน้าเราเข้ารูปแล้วเนี่ย คุณหมอเนี่ยก็จะกำหนดขนาดแล้วก็วางตำแหน่งของฟิลเลอร์ค่ะ ให้เข้ากับเบ้าหน้าใหม่ของเราได้เป๊ะสวยกว่าก่อนที่เราจะจัดฟันเสร็จแล้วไงคะ มาถึงการฉีดโบท็อกซ์นะคะ น้องๆสามารถที่จะฉีดโบท็อกซ์นะคะ ตีนกานะคะ รอยย่นหว่างคิ้วนะคะตรงหน้าผากเนี่ยได้เลยค่ะนะคะ การฉีดโบท็อกซ์ไม่เป็นข้อห้ามค่ะ เราสามารถทำไปพร้อมๆกับการจัดฟันได้เลย ยกเว้นบริเวณเดียวค่ะนะคะ ก็คือบริเวณกรามค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เราจัดฟันเสร็จแล้วน้องๆหลายคนนะคะ กรามใหญ่นะคะ จะฉีดโบท็อกซ์ลดกราม แต่พอเราจัดฟันเสร็จแล้วกรามของเราจะเล็กลงค่ะ โดยการจัดฟันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆรอได้และน้องๆฉีดโบท็อกซ์หลังจากที่จัดฟันเสร็จแล้วอะค่ะ เราจะใช้ปริมาณโบท็อกซ์ที่น้อยลง นั่นหมายความว่าเราก็จะประหยัดตังค่าฉีดโบท็อกซ์ไปได้เยอะเลยไงคะ เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะมนกอยากให้พวกเราอะค่ะ กลับมาฟังคลิปนี้ใหม่ซ้ำๆ น้องๆจะเห็นภาพรวมค่ะ จะได้มุมมอง และน้องๆสามารถที่จะนำไปปรับใช้ และสามารถเรียงลำดับการรักษาที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมให้กับตัวเองได้ค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้หมอนกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ